ทำงานทุกคนทำงาน พี่แจ๋วทำงานก่อนนะแจ๋วทำงานก่อนนะ ทำงานทุกคน เป็นอีแจ๋ว เป็นอีแจ๋วเป็นอีแจ๋ว อยู่หน้าร้านแม่นี่นั่งอยู่หน้าร้าน นั่งก่อนทุกคน <sighs> นั่งอยู่หน้าร้าน ทำงาน เป็นอีแจ๋ว <laughs> นะทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นีด้วยนะ วันนี้บรรยากาศก็รู้สึกมืดครึ้มนะทุกคน เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วใครยังไม่ได้กินข้าวเลย ได้อะไรกันกินเนาะทุกคน มานั่งทักทายทุกคนอยู่หน้าร้าน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะ แม่นีมาถึงปุ๊บได้ทำงานเลยทุกคน มาถึงปุ๊บได้ทำงานเลย ก็เลยเพิ่งว่าง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมของแม่นีด้วยนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้บ๊ายบาย